เฮ้ ก่อนที่จะไปดูคลิปกันอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ เอาให้ถึงร้อย sub เลยนะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กับ Roblox กับใน ที วี Defense นั่นเอง ซึ่งแบบนี้เป็นแบบแนว Tower Defense นั่นเองนะ แล้วมันก็หลุดหลุดหลุดไปแล้วอ่ะอ่ะเอาเอาไม่นะ ซึ่งแบบนี้เนี่ยความพิเศษของแบบนี้ก็คือคนไทยคนไทยสร้างนะนั่นเองนั่นแหละครับความพิเศษของแบบนี้ ก็มันหลุดไปก็ก็ช่างมันแล้วกันนะ อ่า มันก็เลือดลดไม่ลดซึ่งผมเอา unit มาสามตัวก็คือ ที วี Noob ที วี Gunner และ ที วี Swordman นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ ที วี Noob ผมอัปเกรดเป็นเลเวลสองแล้วเรียบร้อยนั่นเอง ซึ่งพอผมเข้าเกมมา wave wave หนึ่งมันมีปัญหาเล็กน้อยผมเลยคือแบบว่าผมลืมกดอัด wave หนึ่งนะ ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ wave สามมาแล้วนั่นเอง ซึ่งมาดูกันว่าผมผมวาง ที วี Noob เพิ่มดีกว่า โอเค โอ้โห มากันเยอะเลยฮะ โอเค มันก็กำลัง อ่า ใกล้เข้ามาแล้วนะฮะ skip wave ไหม ยังเอาไว้ก่อนดีกว่า โอเค ให้ต่อยมาเลยนอนทีวีนูบเอาทุกตัวเลย เอามัน มันหลุดไปอีก อีกแล้ว อ้าว ก็ ก็ปล่อยมันไปแล้วกัน ในตอนนี้เราก็มาถึง wave ที่สี่กันแล้วนั่นเองนะฮะ ก็วางทีวีนูเพิ่มอีกหนึ่งตัว โอเค ต่อยมันเลย skip wave เงินมาสี่สิบ ผมต้องการเจ็ดสิบ เพื่ออัปเกรดนอนทีวีนูบนั่นเอง แต่อย่าให้มันหลุดไปได้ ไม่ ไม่ เอ้ย โอ้โห เกือบหลุด โอเค อัปเกรด แองกี้มาแล้ว อย่าปล่อยมันหลุดไปได้ ไม่ มันหลุดไปตัวสองตัวแล้วอ่ะ โอ้ มันหลุดไป ไม่เป็นไร แค่สองตัวป้อมเราไม่แตก อัปเกรดหนึ่งตัว โอเค ตอนนี้เว็บหกแล้ว ตัวนั้นก็ปล่อยให้มันเข้าป้อมไปแล้วกันนะ อือโอ้โห เลือด เลือดเหลือแปดร้อยแล้ว โอ้โห ทีนี้มากันเพียบเลย โอ้ ไม่นะ ดูนะฮะว่ามัน มันหลุด หลุด หลุด หลุดไป หลุดไป โอ้โห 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 หลุด หลุดไปอย่างเยอะเลย ต้อง ผมต้องการเงินด่วน วาง ที วี Gunner ไว้ โอเค อยู่ แล้วก็ เอิ่ม เงินยังไม่พอนะฮะ ยิงมัน อย่าให้มันหลุดไปได้ ไม่นะ มันหยุด มันหลุดไปแล้วสองตัว ไม่นะ ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้ว ร้อยยี่สิบแล้ว อัปเกรดได้แล้ว โอเค ที วี Gunner เราเลเวลสองแล้ว นั่นเอง โอ้โห หลุดไปเยอะมากเลย วาง ที วี Gunner เพิ่มอีกหนึ่งตัวฮะ เพราะว่ามันจะได้โจมตีระระยะไกลได้ โอ้โห ตอนนี้เลือดป้อมเราเหลือเจ็ดร้อยแล้วอะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ มากันอีกแล้ว มากันเพียบเลย โอ้ หลุดไปได้ไหม โอเค ไม่หลุด เกือบหลุด อ่า มีเงินเท่าไหร่แล้ว ร้อยห้า อัปเกรด โอเค ตอนนี้ โอเค ไม่มีตัวไหนหลุดไปได้เลย ก็วางเพิ่ม ตอนทีวีนูเพิ่มอีกหนึ่งตัว รอเงินนะฮะ เงินยังไม่พอขาดอีกห้าบาท โอเค ไม่มี ไม่มีตัวไหนหลุดไปได้ ใช่ไหม อัปเกรดเลย ไม่นะ อย่าหลุดนะ โอเค ไม่มีตัวไหนหลุด ซึ่งแผนของผม ผมจะวาง Gunner ทีวี Gunner สี่ตัว แล้วก็ที่เหลือเป็นทีวีนูหมดเลย นั่นเอง แล้วหวังว่ามันจะได้วันทีวี Gunner เพิ่มอีกหนึ่งตัว แล้วก็อัปเกรดไปฮะ โอเค ตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนหลุดไปได้ฮะ ยู ไอ นะ ยู ไอ เขาสวยมากเลยนะเนี่ย โอ้ แมงมุม โถส้วมผสมแมงมุมผสมคนมาแล้ว มาดูกันครับว่าจะ จะต้านได้ไหม วางทีวี Gunner เพิ่มอีกหนึ่งตัว แล้วก็รอเงินไปก่อนนะฮะ เพราะตอนนี้ยังไม่มีเงินอัปเกรด รอเว็บต่อไป Gunner รออัปเกรดนะ ตอนนี้เว็บที่สิบเอ็ดแล้วนั่นเอง เอ่อ อัปเกรดเลยได้ไหม รอเงินแป๊บ เงินไม่มี โอเค ครบแล้ว โอ้โห มากันเยอะมากเลย มันหลุดไปแล้วอะ เอา เอาไงดีล่ะทีนี้ โห หลุดไป ถ้าเป็นอย่างนี้ หลุดไปเรื่อยๆอย่างนี้ไม่ดีแน่เลย ต้องวางทีวีนุ่มตาไว้หนึ่งตัว โอเค อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรดแล้ว เรียกโอเค อัปเกรดสิ โอเค อัปเกรดแล้ว อย่าปล่อยให้มันหลุดไปได้ ทีวีนูบ ต่อยมัน ต่อยมัน ไม่ ต่อย ใช่ ใช่ ต่อยมัน อีกสองตัวจัดการเลย ตัวด้านฝั่งนี้ ฝั่งนี้ผมว่า เราน่าจะต้านยังไม่อยู่แล้วแหละ ทีวีนูเพิ่มหนึ่งตัว โอ้ น่าไม่อยู่เลย โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนี้ เจนนี้ผมว่าหลุด หลุดไปเยอะแน่ๆเลย เอิ่ม เอาไง เอาไงดีล่ะ skip wave ไหม ผมว่ายัง ยังไม่ skip wave อะ มันหลุดมาสามตัวฮะ ทีวีนูตรงนี้ผมว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นทีวีซอสแมนนะ โอเค รอด ยังเหลืออีกหนึ่งตัวนะฮะ ต่อยมัน ต่อยมัน ใช่ อ่า ผมเปลี่ยนเป็นทีวีซอสแมนเลยดีกว่า วางไป อัพ โอเค เรียบร้อย ได้แล้วทีวีซอสแมน ทีนี้หลุดมาก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะฮะ ซึ่ง tower มันวางได้สูงสุดสิบตัวนะฮะ ซึ่งตัวนี้ผมก็วางไปครบแล้วนะ ก็ตอนนี้ wave ที่สิบสามแล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนหลุดไปได้นะฮะ ก็ โอ้ ขอถอนคำพูดนะ ก็จะมาดูว่าทีวีซอสแมนของเราเนี่ยใช้งานได้ดีไหมนั่นเอง โอ้ หลุดไปแล้ว ยังไงฮะ ทีวีซอสแมน ฟันมันเลย แล้วมันย้ายมันเข้าป้อมไม่ได้ ดีมาก โห ทีวีซอสแมนตีเร็วเหมือนกันนะ อ่า โอเค ต่อไป wave ที่สิบสี่แล้วนั่นเอง ถ้าถือว่าเล่นใช้เวลาเล่นก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะฮะ โอ้โห มากันเพียบเลยฮะ โห มา มาเป็นกองพลเลย พระเจ้า ก็ยิงมาเลย หลุดไปได้สามตัวนะฮะ ก็ ก็ไม่รอดฝีมือ ก็ไม่รอดเงื้อมือของทีวีซอสแมนอยู่ดีนะฮะ มันน่าจะมี อ่า คาเมล่าแมนมาด้วยนะฮะ ผมว่าเดี๋ยวจะมา มันจะได้ครบๆกันเลย โอ้ มาแล้ว wave ที่สิบ สิบเท่าไหร่แล้ว สิบห้าแล้ว โอ้โห มากันเพียบเลยทีนี้ โอ้โห แมงมุมก็มา เฮ้อ ไหวไหมเนี่ย โอเค ตอนนี้ wave ที่สิบเจ็ดแล้วนั่นเองนะฮะ ซึ่งผมขอตัดคลิปนะ เพราะว่า อ่า wave ช่วง สิบห้า ขึ้นไปมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะฮะ ก็ผมมีแผนว่าจะเปลี่ยน อ่า ทีวีนูบทั้งหมดเป็นทีวีซอสแมนนั่นเอง เพราะว่ามันจะได้แบบว่าไม่มีตัวไหนหลุดรอดไปอีก จะคุมสถานการณ์ได้แล้วนะ ถ้าเดี๋ยวตรงนี้ ขาย ก็ทีวีซอสแมน อัปเกรด เรียบร้อย โอเค ตอนนี้ wave ที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย ตอนนี้ wave ที่สิบแปดแล้วนั่นเอง นะฮะ โอ้ ไวมากเลยนะ ใกล้จบเกมแล้วนะเนี่ย มาดูกันนะฮะว่าจะเซตนี้จะใช้งานได้ดีแค่ไหน โอ้ ดีเลย โอเคนะ ผมว่า เพราะตอนนี้ผมน่าจะคุมสถานการณ์อยู่หมดแล้วนะฮะ ก็ โห มันมากันเพียบเลย ตอนนี้คุณสามารถแบบว่าไปกินข้าวหรือจะไปทำอะไรรอเกมจบได้เลยนะฮะ ก็ตอนนี้ wave ที่สิบเก้าแล้วนั่นเองนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการ เอ เอฟ เค ที่สุดเลย โอเค จบแล้วเว็บที่สิบเว็บสุดท้ายแล้วนั่นเองนะ ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบ เว็บนะ สำหรับแค่ด่านนี้นะ เหมือนที่ผมเห็นเขาเพิ่มด่านใหม่มาแฮะ ก็น่าจะไปลองอาจจะเล่นใน อี พี หน้านะฮะ โอ้ ตอนนี้เว็บยี่สิบ เว็บวอตเว็บสุดท้ายแล้วนั่นเอง มีแมงมุมโผล่มาสองตัว ผมเรียกมันว่าแมงมุมนั่นแหละ โอเค มาดูกันว่าจะแบบ แต่ผมอยากรู้ว่าหน้าตาบอสมันเป็นยังไง หรือว่า หรือว่าสองตัวนี้คือบอส ชึบชึบฟันมันเลย ยายมัน โอเค จบแล้วเรียบร้อยนะฮะ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะฮะ บ๊ายบาย